อ่ะสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
อ่ะ
วันนี้เรากลับมาอีกครั้งนะฮะเป็นการ
ใช่
รีวิวกระเป๋า Crumpler
อืม
นะอันนี้ก็เป็นแบรนด์ออสเตรเลียเป็นแนว Aussie นิดนึง Crumpler นี่เป็นที่รู้จักกันดีอยู่แล้วก็คือเป็นกระเป๋าทนทานบึกบึนสายโหดของออสเตรเลียที่ที่คนไทยชอบใช้ ซึ่งปกติเนี่ยบอกก่อนเลยว่าผมใช้ Crumpler ใบหนึ่งแล้วคือใช้จนถึงทุกวันนี้เหมือนกัน
อ๋อคุณบุ๊กใช้กระเป๋าสลิง
Enthusiast
เอออันนั้นขายดีมากเลยแล้วมันก็เลิกผลิตไป
อ่า ใช่ ใช่ใช่แต่ผมว่ามีมันมีรุ่นใหม่ออกมาแต่ผมว่ารุ่นใหม่ไม่ค่อยสวยเท่ารุ่นเดิมรุ่นรุ่นเดิมมันเป็นกากบาทแต่รุ่นใหม่มันจะเป็นแบบป่อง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 ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่แต่ว่ามาเจอรุ่นนี้ผมว่าเฮ้ยสวยว่ะเอ่อตัวเนี้ยบอกก่อนชื่อมันคือ
อืม อืม
Crumpler Muli Photo Sling สี่ห้าศูนย์ศูนย์
ต้องมีสำเนียงด้วยใช่ไหม
M U L I ไม่รู้เขาเอา
อ่า
accent ว่าอะไรนะ
ไม่รู้มูลิ
เออมูลิมูลิ
อ่า
ดูอังกฤษเอ้ยดูญี่ปุ่นญี่ปุ่นหน่อย
นั่นนะอ่านอย่างนั้นนะ
คล้ายๆมูจิอะไรเงี้ยนะอ่ะคือผมว่าตัวเนี้ยฉีกความเป็น
อ่า
Crumpler ที่เราเห็นยุคหลังๆนี่พอสมควรคือถ้าใครที่เคยเห็น Crumpler มาเยอะๆเนี่ยจะรู้สึก Crumpler เขาจะเน้นแบบกระเป๋ามันจะขนๆหน่อยนะ
ขนขนเหรอ
แบบหมายถึงว่าผ้ามันจะเป็นแบบเป็นแนวผ้า texture หน่อยแล้วก็
อ๋อใช่ใช่ใช่เป็นผ้าผ้า
อ่าเป็นผ้า texture หน่อยแล้วก็จะแบบว่าดูแบบสีสันหรือไม่ก็แบบเออมีเล่นสีตัดสีไปตัดสีมาเยอะๆอะไรเงี้ยไม่ค่อยมีแบบที่ดูแบบแนวเท่ๆคุมโทนเนี่ยจะไม่ค่อยมีตัวเนี้ยผมว่ามาแล้วฉีกความเป็น
อืม อืม
Crumpler ภาพจำไปพอสมควร
อืม
เชื่อว่าคนที่อาจจะแบบว่าเอ้ยไม่ Crumpler ไม่ใช่แนวดูแบบเด็กไปเห็นตัวนี้แล้วอาจจะเปลี่ยนใจ
รู้สึกว่าโตเป็นผู้ใหญ่ขึ้น
เออรู้สึกแบบเอ้ยเติบโตแล้ว
<laughs> อ่าเป็นวัยรุ่นอ่า
อ่าประมาณนั้น
อืม
ก็คือตัวเนี้ยแบรนด์ผมว่าเขาเหมือน rebrand ด้วยนะคือโลโก้โลโก้อะไรเนี่ย
เออโลโก้มันเปลี่ยนไปนะปกติมันจะต้องเป็นตัวตุ๊กตาเออ
ใช่ เป็นไอเด็กหัวฟูอ่ะเออไอเด็กหัวฟูซึ่งตอนนี้เขาก็ไม่ได้เน้นไอเด็กหัวฟูนั่นละ
เออ
อ่าประมาณนั้นไซส์มันเท่าไหร่นะคุณเบนตัวนี้
หกลิตร
ผมว่าไซส์เนี่ยมันกำลังดีสำหรับผู้ชายก็ใช้ได้ผู้หญิงก็ใช้ได้แล้วก็ใช้ได้ทั้งคนที่ใช้
อืม
mirrorless แล้วก็ใช้ได้ทั้งคนที่ใช้ ดี เอส แอล อาร์ ก็พูดง่ายๆคือว่ามันอยู่แบบกลางๆอ่ะพอดีคือแบบไม่ใช่แบบพวกขนบ้านไม่ได้แบบขนเยอะขนาดคือแบบกำลังกลางๆคนที่แบบว่าทั้งพวกเริ่มต้นแล้วถึงใช้แบบระดับหนึ่งแล้วคือเนี่ยพอสะพายสมมติผู้ชายที่แบบว่าไซส์หนึ่งร้อยแปดสิบสะพายเนี่ยก็จะประมาณนี้
ใช่ อืม
อืม
เออก็ดูกระทัดรัดดีนะคุณบุ๊ก
ประมาณนี้ เนี่ยเออมันก็จะแบบว่าไม่ได้เล็กมากแล้วก็แบบไม่ได้ใหญ่เกินเรียกว่าเป็นกระเป๋าไซส์ที่กำลังดีแล้วก็ไอตัวเนี้ย
อืม ตัวสาย
ตัวสายเนี่ยมีที่ปรับที่ค่อนข้างเท่ดีแล้วก็ใช้งานง่ายคือว่ารูดปึ๊บ
อ่า เอ้ยเออดูง่ายเนอะ
ไอ้คล้ายไอ้คล้าย Timbukทู
เออเออ
มันเออใช่เนี่ยมันก็คือยก
ดูรูดง่ายนะปรับง่าย อืม
วิธีใช้ง่ายคือว่าเราเนี่ยมันก็จะเป็นแบบแค่ตัวยกขึ้นมาอย่างเงี้ยตัวยกใหญ่มากเท่ดีแล้วก็รูด
อืม อืม
นะอย่างเงี้ย
จับถนัดมือเลยนะ
ใช่แล้วก็ล็อกไปก็คือว่าใช้งานค่อนข้างง่ายเวลาแบบเดินทางบางทีอยากให้มันกระชับหน่อยก็ดึงปุ๊บอ่าแค่เนี้ยผมว่า
รูด ไม่ต้องมาแบบยุกยิกยุกยิกอยู่นะ
อ่าไม่ต้องมาแบบเฮ้ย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 อะไรเงี้ย
<laughs> ดูไม่เท่ดูไม่เ
อ่าอันนี้แบบกำลังกำลังผมว่าเป็นอะไรที่ในกระเป๋า
อ่า
Messenger ใบเล็กไม่ค่อยมีกระเป๋ากล้อง Messenger ใบเล็กไม่ค่อยมีอะไรอย่างเงี้ยเท่าที่เท่าที่เออไม่มีอันเนี้ย
ใช่ไม่มีไม่มี
เป็นใบแรกที่เราเห็นว่าเอ้ยมีวิธีการที่ทำให้ปรับขึ้นปรับลงง่ายดีอ่าไหนคุณเบนลองสะพาย
อ่ะ
คุณเบนนี่เป็นผู้หญิงตัวมินิขนาดประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบเซน
<laughs> ไม่เป็นสูงมันนั่นวุ้ยเป็นสูงร้อยห้าสิบห้าเซนอืมเนี่ยเวลาสะพายก็ประมาณนี้
อ๋อ อ่าก็มันก็จะเรียกว่าไม่ได้ดูแบบใหญ่เทอะทะเวอร์แล้วที่ผมว่าอีกอย่างหนึ่งอ่ะจริงๆเราใส่ของมาเยอะนะตอนแรกผมคิดว่าจะหนักแต่พอสะพายจริงนะผมว่า
โอเคเลยเนี่ย
pad มันอะ
ตัวที่รองบ่า
shoulder pad มันอะเอ้ยมันค่อนข้างช่วยแผ่น้ำหนักได้ดีอะทำให้พอสะพายเสร็จรู้สึกว่าน้ำหนักมันมันไม่ได้แบบว่า
มันไม่หนักมาก
เออมันไม่หนักมากอะเทียบ
เท่าที่คิด
ใช่ประมาณนั้นเพราะอันนี้เราเราใส่ของมาเยอะมากเหมือนกันนะ
แต่ว่า ใช่
อ่าแล้วก็อย่างที่ว่าตัวเนี้ยสไตล์เนี่ยเขาก็จะแบบเน้นวัสดุที่มันไม่ค่อยเห็น Crumpler ใช้ในรุ่นที่เราคุ้นๆตากันก็คือเขาจะใช้แบบเป็นลักษณะของหนังสังเคราะห์ประมาณนี้นะฮะแล้วก็ด้านล่างเนี่ยก็จะดูเนี่ยพอมันคลุมมาปุ๊บมันก็จะแบบเหมือนเป็นหนังไปเลยแต่จริงข้างในยังมีความก็คือเป็นผ้านะ
อืมใช่ หนัง อืม เป็นผ้าอยู่แต่เป็นผ้าแบบลายๆเงี้ย
อืมแต่ก็เป็นแบบ ใช่ก็เป็นคุมโทนนิดนึงข้างในก็มีเขียวๆนิดนึงก็เป็นดำเขียวนะแล้วก็แบบวิธีการเอ่อเรียกว่าดีไซน์ของเขาเนี่ยตัวคลิปล็อกก็แบบเอียงๆนิดนึงแล้วแบบมีการแบบเย็บ
เย็บเป็นซิกแซกแบบนี้
เออแบบดูแบบเท่อะดูมีดีไซน์อะเออประมาณนั้นแล้วก็มีตัว hook นิดหน่อยเอาไว้เกี่ยวนู่นนั่นนี่ติดไฟฉาย <laughs> ติดไฟกระพริบ
ทำไมต้องติดไฟฉายด้วย
เอาเวลาเราปั่นจักรยานไงบางทีเราสะพายเราติดไฟให้มันกระพริบข้างหลังพวกนี้เนาะแล้วก็ด้านหลังมีช่องใส่มีช่องใส่ขนาดใหญ่ใส่ของได้
โอ้ อ๋อเออเออโอ้โห ของของที่ต้องการจะสีเขียวใช่ไหมเพราะมันติดกับตัวเรา
ใช่ใช่ก็ติดตัวหน่อยก็ใส่สมมุติมีพาสปงพาสปอร์ตอะไรเงี้ยอืมหรือว่าเมมที่ใช้แล้ว
อืม เออ
คือเมมไม่ใช้เนี่ยเราใส่ข้างหน้าก็ได้แต่บางอย่างอย่างผมเนี่ยเมมที่ใช้แล้วเนี่ยมันสำคัญยิ่งชีพเลยนะ
อะไรก็ได้ อืม ขนาดนั้นเลยเหรอ
เอ้าเมมหายนี่ไอที่มาเที่ยวนี่หมดเลยนะ
อืมมันไม่มีใครขโมยเมมหรือเปล่า
มันหล่นไงบางทีมันอยู่ด้วยกันเงี้ยอ่าเราก็แยกไปเลย
อ๋อมันหล่น อืม อืมอืม
อ่าประมาณนั้นก็แยกไปเก็บช่องที่แบบไม่ค่อยเปิดบ่อยๆอ่ะอ่าอย่างเงี้ยก็ได้เนี่ยมันก็มีช่องที่แบบ
จริงๆใส่โทรศัพท์ก็ได้นะพูดถึงถ้าเป็นเบนเป็นคงใส่โทรศัพท์ได้หยิบง่ายๆอืม
อ่าใส่โทรศัพท์ก็ได้ อ่าสำหรับผู้ชายที่แบบไม่ได้อยากพกโทรศัพท์ไว้กับตัวนะเวลาไปอยู่เมืองนอกก็ไม่ได้จำเป็นต้องรับโทรศัพท์ตลอดเวลาแล้วก็ใส่ไว้ในนี้ก็ได้ก็เป็นช่องใหญ่เลยแหละเนี่ยใส่โทรศัพท์เข้าไปก็ได้
อืม อืม เออ
แต่ช่องหลังเนี่ยผมเข้าใจว่ามันจะมีช่องใส่แท็บเล็ตอยู่แล้วนะช่องนี้เลยจะใส่ไม่ได้นะใส่เข้าไปก็จะค้ำๆอยู่เงี้ย
มันไม่น่าจะได้นะคุณบุ๊ก
อ่าคือใส่ชั่วคราวอ่ะเหมือนแบบเออพักเงี้ยได้อ่าแล้วก็แบบเดี๋ยวหยิบออกมาเออแบบว่าเดี๋ยวดูอะไรต่ออ่าประมาณนั้นใส่ได้แต่ว่าไม่ได้ปิดไม่ได้ก็เป็นช่องแต่มีบุนวมนิดนึง
อ๋อ อ่าอ่าใส่เร็วๆอืมอืมอืม ก็นิ่มๆอ่ะเนี่ย
ใช่นิ่มๆนิดหน่อย
ก็ใส่ใส่พวกโทรศัพท์ได้
อ่าแล้วก็มีหูหิ้วตรงนี้
อืม
อ่านะหูหิ้วก็เป็นแบบธรรมดานี้แบบไม่ได้ตั้งใจให้เราหิ้วมากเป็นแค่เหมือนมีไว้แบบ
ยกธรรมดาแต่ไม่ใช่ยกแบบจริงจังแบบหิ้ว
ยกเร็วๆอ่า เออ ก็อาจจะเจ็บมือหน่อยถ้าเกิดน้ำหนักเยอะข้างในเนี่ยอ่ะเปิดออกปุ๊บอ่าข้างในเนี่ยเปิดมาปุ๊บเนี่ยให้ดูช่อง
อืม
main compartment ก่อน
อ่ะ
อ่านะก็คือตัวเนี้ยก็จะเห็นว่าเนี่ยเราใส่เข้าไปเต็มที่เลยนะอันนี้คุณเบนอธิบาย
โอเค อืมอันนี้คือกล้อง เอ เซเว่น เอส ติดกับเลนส์ สิบหก สามสิบห้า เอฟ สองจุดแปด
อืม
ก็จะเป็นเลนส์ยาวพอสมควร อันนี้ก็สามารถ
ใช่
attach กับตัวกล้องแล้วก็ปักลงไปได้เลย
อืม
ความสูงของมันได้
ปักลงไปก็ยังเรียกว่าไม่ได้แบบว่าไม่ได้ค้ำอ่ะไม่ได้ค้ำอ่ะอ่ะยกเว้นว่าอันนี้เราดันไปใส่ไอตัว
อืมความสูงก็โอเค อืม
พ่นลมด้านบนมันเลยค้ำๆนิดนึงนะแต่จริงๆก็แบบไม่ได้ค้ำอะไรขนาดนั้นอันนี้คือถ้าเทียบกันฝาปิดก็ยังปิดได้สนิทอันนี้
อืม อืมส่วนนี้เป็นเลนส์สามห้า เอฟ หนึ่งจุดสี่
อืม
อันนี้เราก็ใส่แยกไว้ด้านข้างได้
จริงอันนี้ใส่โดรนได้ด้วยนะ
แล้วก็อีกเลนส์หนึ่งก็คือเลนส์ยี่สิบสี่เจ็ดสิบ เอฟ สี่ ตัวนี้ก็ใส่เป็นเลนส์ตัวที่สาม
นะก็คือจะใส่พวกแฟลชใส่พวกอะไรพวกนี้ก็ได้เหมือนกัน
เออเนี่ยก็ใส่ได้ประมาณนี้ก็คือสามเลนส์กับอีกหนึ่งกล้องอืม
โอเคซึ่งจริงๆตรงเนี้ยถามว่ามันมีช่องถ้าให้ดูในเนี้ยเนี่ยในช่องมันก็จะมีอย่างเงี้ยพับลงมาอีกก็เรียกว่าจะใส่เพิ่มอีกสักตัวหรือเอาไว้ใส่แฟลชถ้าแบบว่าเสียบเสียบอะไรเงี้ยก็ยังได้จริงๆก็ค่อนข้างอเนกประสงค์แล้วก็ตัวที่กั้นเนี่ยตัว divider ของแบรนด์นี้เขาเนี่ยจะเป็นลักษณะที่เขาจะแบบไม่ค่อยหนามากนะเขาจะแบบว่าดูแบบว่าเน้นให้มันดูแบบเรียบๆหน่อย
อ่ะอย่างเงี้ยอันนี้เลนส์ห้าห้า เอฟ หนึ่งจุดแปด ตัวนี้เลนส์เล็กๆเราก็เอามาใส่ในนี้ได้
อืมเป็นช่องของเขา
ใส่เข้าไปอย่างนี้นะปึ๊บแล้วก็ปิดเลยปึ๊บนี่
โอเคแล้วก็วางกล้องเข้าไปนะก็ช่องก็จะประมาณนี้
แล้วก็เสียบกล้องเข้าไปปึ๊บได้สี่เลนส์แล้วตอนนี้
<laughs> นะหรืออย่างที่ว่าบางทีไปใช้ใส่แฟลชใส่อะไรอะใส่โดรนเงี้ยเสียบเข้าไปพวกตัวเล็กๆหน่อยนะ
<laughs> ใช่ อืมอืม
เออเนี่ยก็สามารถพับแล้วก็ใส่เข้าไปก็ได้เดี๋ยวนี้จะไปไหนก็อุปกรณ์ก็ต้องครบเนี่ยเห็นกระเป๋าไซส์เนี้ย
อืม
สามารถใส่ได้เยอะมากจริงๆอย่างที่ว่า ดี เอส แอล อาร์ เนี่ยก็ใส่ได้สบายๆเลยแล้วก็ด้านหลังมีช่องให้ใส่แท็บเล็ตตามสเปคได้สิบนิ้วนะ
ได้อยู่แล้ว สิบนิ้ว
อ่าเนี่ยก็ใส่อันนี้อ่า iPad สองพันสิบแปด นะก็ใส่เข้าไปได้ก็จะมีช่องให้ใส่เนี่ยแล้วผ้าข้างในเนี่ยเป็นสไตล์ของ
อืม
Crumpler เขาข้างในเขาจะเป็นผ้าขนๆหน่อยอย่างที่บอกเป็น texture texture เนาะแล้วก็ข้างบนก็จะมีช่องตะข่ายมีซิปอันนี้เอาไว้ใส่จุกจิกแล้วแต่
อื ม ใส่อะไรก็ได้อ่ะ
ส่วนมากก็พวกอะไรอะที่แท่นชาร์จอะไรพวกเนี้ยอุปกรณ์ทำความสะอาด
ใส่ได้ทุกอย่าง
ด้านหน้าอ่ะก็อันนี้ก็เป็นช่อง
ในนี้ช่องซิปด้านหน้า
ใช่อันนี้ลึกนะไม่ใช่แบบไม่ใช่แค่นี้นะลงมาถึงตูดเลย
อืม
เนี่ยไซส์ก็จะความกว้างนี้จริงๆใส่พาสปอร์ตอะไรเงี้ยก็ยังพอได้ชั่วคราว
ใช่
อ่า
แล้วก็มันจะมีช่องตะข่ายเล็กๆอย่างเงี้ยอันเนี้ยก็เอาไว้เสียบแบตก็ได้หรือว่าเมมก็ได้สองช่อง
สองช่องนะประมาณนี้อ่ะตัวซิปเขาก็จะเป็นแบบที่จับซิปเขาเนี่ยจะเป็นดีไซน์เนี่ยโลโก้ใหม่เขา พยายาม simplify ไอเด็กหัวฟูคนเดิมให้ดูแบบว่า
หัวไม่ฟูแล้วนะเนี่ย
มันก็ยังฟูมันฟูขึ้น
<laughs> อ๋อ
ดูเนี้ยบขึ้นหล่อขึ้นโตขึ้นนี่ไงอ่าดูแบบกลายเป็นเหมือนแบบอ่ากราฟิกหน่อยเป็นกราฟิกกราฟิกหน่อยอะไรเงี้ยประมาณนี้แล้วก็ซิปก็เป็นแบบวัสดุเหมือนเป็นเป็นยางเออเป็นยางแบบแล้วก็เนี่ยมี
อืมอ๋อเออ ดูเป็นผู้ใหญ่ อืมอืม ยาง
texture เนี่ยพวกนี้ก็จะมีนูนขึ้นมานะ
แต่เบนชอบที่จับซิปแบบเนี้ยมันดูแบบจับถนัดมือดีอะ
อืม
สะดวกมาก
อ่ามันติดมือดี
รูดรูดได้ด้วยมือเดียว
อ่าประมาณนั้นเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่เรียกว่าขายดีของเราทีเดียวสำหรับกระเป๋า
อืม ใช่
Messenger ก็เพราะว่าด้วยไซส์ด้วยแหละแล้วก็ส่งผู้หญิงใช้ได้ผู้ชายใช้ได้ mirrorless ได้ ดี เอส แอล อาร์ ได้ Compact ได้โอ้สารพัดอันนี้เรียกว่าจบสำหรับเน้นการใช้งานที่ค่อนข้างกว้างโอเคตัวนี้ย้ำอีกทีนะชื่อมันคือ Crumpler Muli Photo Sling สี่พันห้า ห้าศูนย์ศูนย์
อืม
อ่าก็เวลา search ก็ง่ายๆ ก็เขียน Muli ก็ได้ไม่ค่อยมีใครซ้ำ Crumpler Muli อะไรเงี้ย search ก็เจอหรือว่าถ้าจะเข้าไปหาหาเผื่อดูตัวอื่นด้วยก็เข้าไปที่
ใช่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไอเลิฟทูโก ดอท คอม สแลชช็อป
อ่าเราค่อยไป search ในที่เมื่อกี้นี้บอกเนี่ย
อ่า
Muli อะไร สี่ห้าศูนย์ศูนย์ อะไรก็ว่าไปนะ
อืมใช่
โอเค พอ search เสร็จหรือว่าจริงๆ ถ้าจะเข้า section เผื่อไปหาใบอื่นเทียบหน่อยก็เข้าไปใน
อ่า
section ของกระเป๋ากล้องกระเป๋า Messenger
อืม หรือว่าสลิงก็ได้
นะ
สลิงก็มีตัวนี้
อ่าใช่ประมาณนั้นสามารถเข้าไปเลือกดูได้
อืม
ถ้ามีข้อสงสัยอยากมาดูตัวจริงของมันอ่าอยากเอาของมา
อืม
test
อืม เลยอยากสัมผัสตัวเป็น
ก็ ใช่ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่ทาง Facebook Messenger ของเราก็คือที่
ๆอ่าใช่
Facebook I Love to Go หรือว่าจะเป็น ไลน์ ก็ได้ ไลน์ at I love to go นะต้องมี
ต้องมีแอดด้วย
at อ่าอย่างหนึ่งสำหรับใครที่อยากใช้บัตรเครดิตอยากเก็บแต้ม
อืม
นะตอนนี้เราสามารถใช้บัตรเครดิตชำระได้แล้ว
ในการซื้อสินค้าได้
อ่าแต่ว่าต้องเป็นชำระผ่านทาง Facebook Messenger ก่อนนะตอนช่วงนี้ก็คือว่าถ้าดูเสร็จสนใจก็ทักมาทาง
อืม
Facebook Messenger เรา
อืม
สอบถามอะไรเรียบร้อยก็จะมีส่งยอดไปให้สามารถชำระได้เลยง่ายๆ
อืม
ไว้ใจทางพี่มาร์คซักเคอร์เบิร์กก็ได้ เราไม่เกี่ยว
<laughs> ไม่เกี่ยวได้ยังไงเล่าเออ
อ๋อเราเกี่ยวเราเกี่ยวแต่หมายถึงว่าเรื่องเรื่องความปลอดภัยเนี่ย
อ๋อ
ทางพี่มาร์คเขาจัดให้
อืม มืออาชีพ
นะ
อ่า
อ่าเรียกว่ามั่นใจได้ว่าพี่มาร์คเขาต้องเรื่อง security อะไรเงี้ยนะเรื่องเงินเรื่องทองเราก็ต้องหาที่ไว้ใจได้ง่ายมากที่สุด
อ่า
ก็จบรีวิวสำหรับตัวนี้ก็ถ้าเกิดสนใจก็อย่าลืมเข้าไปเลือกหากันนะที่เว็บ i love to go dot com slash shop แล้วก็เงินทุกบาททุกสตางค์ก็คุณเบนก็จะเอาไปทำบุญ
เอาไป เอาไปทำคลิปต่อ
<laughs> อ๋อโอเค
เอาไปทำคลิปสนุกสนุก
อ่า
คลิปเที่ยว คลิปสอนถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ย
น่นะรวมถึงการรีวิวสินค้าที่หลาย
ใช
ๆ ค่นชอบที่ให้เรามารีวิวเจาะลึก
อ่า
แม้แต่ฝรั่งยังมาบอกชอบมากเลยฟังไม่รู้เรื่องแต่ชอบมาก
โอ้โห สุดยอด
เพราะว่าไม่เพราะชอบที่เราเห็นเรารีวิวแบบเยอะลง detail ไง
อืมอืม
อืมเพราะบางทีเขาก็แบบรีวิวเร็วๆปึ๊บจบละอืม
มันก็ยังไม่รู้เรื่องอะไรใช่ไหม
อ่าบางทีมันไม่เห็น detail ว่าใส่อะไรได้บ้างอะไรเงี้ยนะโอเค
อืม งั้นก็ไปก่อนแล้ว
ครับผมครับสวัสดีครับผมครับ
ดีค่ะ